สวัสดีครับนักศึกษาครับวันนี้ขึ้นบทใหม่นะครับ เป็นบทที่ สาม หัวข้อแรงเฉือนและโมเมนต์ดัดในคาน ซึ่งบทนี้มีความสำคัญมากนะครับ อาจารย์ค่อนข้างจะเน้นบทนี้เป็นพิเศษนะครับทำไมเราต้องเรียนเรื่องแรงเฉือนและโมเมนต์ดัดในคานนะครับ ก็เพราะว่าแรงเฉือนและโมเมนต์ดัดในคานเนี่ยมันเป็นสาเหตุให้โครงสร้างคานวิบัตินะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาสองตัวนี้เพื่อที่จะนะครับนำค่าที่ได้เนี่ยนะครับนำค่าแรงเฉือนและโมเมนต์ดัดที่ได้ เอาไปออกแบบคานนะครับ อาจจะออกแบบขนาดคานนะครับ สมมติว่าเป็นคานคอนกรีตเสริมเหล็กเราก็ออกแบบขนาดคาน แล้วก็อาจจะออกแบบว่าเราจะใส่เหล็กเสริมเท่าไหร่ยังไงนะครับ มากน้อยแค่ไหน ซึ่งก็สามารถที่จะนำไปใช้ประกอบวิชาชีพได้โดยตรงเลยนะครับ สำหรับแรงเฉือนและโมเมนต์ดัดในคานเนี่ยในสไลด์แรกนะครับ จะแสดงให้เห็นว่ามันมันคืออะไรมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ก็ให้ดูตัวอย่างง่ายๆนะครับ ผมมีคานแบบ Simple Beam นะครับ มี Support แบบ Hinge หรือว่าบานพับนะครับ ด้านซ้ายแล้วก็มี Support แบบ Roller ด้านขวา คานตัวนี้มีแรงกดมากระทำนะครับ น้ำหนักบรรทุกเท่ากับ P นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะหา reaction ได้ถูกไหมครับ มี เอ เอ็กซ์ เอ วาย และ บี วาย นะครับ ซึ่ง เอ เอ็กซ์ นี้ก็รู้เลยว่าเป็นศูนย์นะครับ เพราะว่าแรงกระทำมีเฉพาะในแนวดิ่งนะครับ เพราะฉะนั้น reaction ก็จะเหลือเฉพาะในแนวดิ่งเท่านั้นนะครับ ก็เป็น เอ เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์ ก็เหลือ เอ วาย กับ บี วาย <coughs> ประเด็นก็คือว่าในของเราเนี่ยนะครับ วัตถุเนี่ยอยู่ในสภาวะสมดุลนะครับ หลักของวิชาเราก็คือว่าถ้าวัตถุอยู่ในสภาวะสมดุลครับ ตัด section ตัด section ออกมาดู เช่น สมมติผมตัด section ออกมาดูฝั่งซ้ายนะฮะ ฝั่งซ้ายที่เป็นสีเขียวเนี่ย ตัดมาดูทางนี้นะครับ section ที่ตัดออกมาก็ต้องสมดุลด้วยนะครับ ต้องสมดุลด้วย คราวนี้ตรงนี้คือหน้าตัดที่เราตัดนะ ไอ้ตรงเนี้ยคือหน้าตัดที่เราตัด เพราะฉะนั้นนักศึกษาก็จะเห็นว่าพอตัดปุ๊บนะครับ จะมีสองสิ่งที่โผล่ขึ้นมานะ ที่โผล่ขึ้นมา สองสิ่งนี้มันเป็นแรงภายในที่เกิดขึ้น ต้องตัด section ถึงจะเห็นนะครับ แรงภายในที่โผล่ขึ้นมาก็คือ หนึ่ง V V มาจากคำว่า vertical shear force นะครับ ก็คือแรงเฉือนในแนวดิ่งนั่นเอง ถูกไหมครับ เพราะแรงนี้มันขนานกับหน้าตัดที่ตัดนะครับ ก็เป็นแรงเฉือนในแนวดิ่ง และ M นะครับ เนี่ยนะครับ และ M M ก็คือมาจากคำว่า bending moment นะครับ แสดงว่าถ้าเราตัดคานนะครับ มันจะมีสองสิ่งโผล่ขึ้นมาเหมือนกับเราตัดแขนของเราหรือมีเลือดกระฉูดออกมานั่นแหละครับ เลือดเราคือแรงภายในนะฮะ คราวนี้มันจะมีแรงเฉือนและโมเมนต์ดัดโผล่ออกมานะครับ โผล่ออกมาเพื่ออะไรนะครับ เพื่อทำให้คานนี้อยู่ในสภาวะสมดุล ครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันในตัวเลขนะครับ ว่ามัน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 โผล่ขึ้นมาแล้วไอ้ V กับ M นี่มันมีค่าไหมยังไงนะครับสำหรับในสไลด์นี้ก็ให้ดูว่ามันมันมีก่อนละกันนะครับ สิ่งที่สังเกตอย่างหนึ่งที่ควรจะจำไว้ก็คือว่าทิศทางและก็เครื่องหมายของมันนะครับ ถ้าเราดูคานด้านซ้ายมือนะครับ เราจะสมมุติให้แรงเฉือนภายในเนี่ยในแนวดิ่ง V เนี่ยทิศทางลงเป็นบวก และโมเมนต์ดัดภายในนะครับ ถ้าเราดูฝั่งซ้ายเนี่ยทิศทางทวนเป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้นจำไปเลยว่าลงเป็นบวกทวนเป็นบวกนะครับ นี่คือดูฝั่งซ้าย ถ้าดูฝั่งขวาสีเหลืองนะครับ ตัด section ปุ๊บ มันก็จะมีหน้าตัดของมันใช่ไหมครับ ก็จะมี V กับ M นี่ก็โผล่มาเหมือนกันนะครับ แต่ทิศทางจะตรงข้ามเห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นไงลงเป็นบวก อันนี้ก็จะขึ้นนะครับเป็นบวก ตรงนี้ทวนเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ตามเข็มนะครับเป็นบวกนะครับ ซึ่งในวิชาเราใน step นี้จริงๆ ก็ดูแค่ฝั่งซ้ายก็พอนะครับ เพราะว่า V ฝั่งซ้ายกับ V ฝั่งขวามันขนาดมันเท่ากัน แล้วก็ M ฝั่งซ้ายกับ M ฝั่งขวามันก็เท่ากัน เพราะฉะนั้นดูข้างเดียวก็พอนะครับ เดี๋ยวสไลด์ถัดไปเราจะมาดูซิว่า V กับ M มันมีค่าจริงๆไหมนะครับ สไลด์นี้นะครับก็จะเห็นว่านี่ครับเราก็มีคานเนาะเริ่มมีตัวเลขแล้วเนาะมีคานนะครับ มีแรงกระทำสี่ร้อย นิวตันกดลงมานะครับ คานนี้ยาว แปด เมตร สี่ร้อย นิวตันลงมากลางคานก็คือ สี่ เมตรกับ สี่ เมตรถูกไหมครับ มันก็ลงกลางคานเป๊ะ reaction มันก็สมมาตรกันใช่ไหมอ่าถ้าอย่างนี้ สี่ร้อย นี่ก็แบ่งกันคนละ สองร้อย นะครับ คราวนี้ผมอยากจะโชว์ให้เห็นว่าเอาละถ้าสมมุติว่าผมอยากจะตัด section ที่หน้าตัด C ตรงนี้นะซึ่งหน้าตัด C ตัวนี้มันอยู่ห่างจากปลายซ้ายมือเนี่ยนะครับประมาณ สาม เมตรนะอยู่ที่ สาม เมตรนะครับเนี่ย at three meter from left end นะครับที่ สาม เมตรจากปลายซ้ายนะครับอยากดูซิว่าเอ๊ะถ้าเราตัด section ตรงนี้มันจะมีแรงเฉือนกับโมเมนต์ดัดโผล่มาจริงไหมนะเอาละคราวนี้ผมก็ตัดนะตัดชุบเลย ตัดชุบผมก็ดูฝั่งซ้ายนะครับเนี่ยดูฝั่งซ้ายนะครับตัดที่ สาม เมตร reaction สองร้อย นิวตันก็ต้องพามันมาด้วยนะครับเห็นไหมครับคราวนี้สมการสมดุลเราก็มี สาม สมการใช่ไหม sigma fx เท่ากับศูนย์ sigma fy เท่ากับศูนย์แล้วก็ sigma moment เท่ากับศูนย์ sigma fx เท่ากับศูนย์เราใช้ไปแล้วเราก็รู้ว่าอะไรครับ ax ax ใช่ไหม ax นี่เป็นศูนย์เนาะก็ไม่ต้องถึงจุดนี้ก็ไม่ต้องเกี่ยวข้องแล้วนะเราก็ดู สอง ตัวคือ sigma fy เท่ากับศูนย์กับ sigma moment เท่ากับศูนย์นะครับดู sigma fy เท่ากับศูนย์ก่อนนะ sigma fy เท่ากับศูนย์ก็คือแรงลงเท่ากับแรงขึ้นอ่ะเนี่ยแรงลงเท่ากับแรงขึ้นหรือแรงขึ้นเท่ากับแรงลงก็ได้นะครับอ่ะสมมุติว่าเป็นแรงลงเท่ากับขึ้นก็แล้วกันแรงลงมีอะไรบ้างครับหน้าตัดนี้เราสมมติว่า v มันมีใช่ไหมโผล่มาเนี่ยเราสมมติให้ลงเป็นบวกก็คือ v อ่ะทิศทางลงก็ทิศทางลงแรงในทิศทางลงก็มี v นะครับมี v ตัวเดียว นะครับ แรงในทิศทางขึ้น สองร้อย นิวตัน นี่คือ reaction นะทิศทางขึ้นมี สองร้อย นิวตันงั้นก็รู้เลยใช่ไหมว่า V คือ สองร้อย นิวตันนะครับเนี่ย V ตัวนี้ไอ้นี้ขึ้นเท่าไหร่ใช่ไหมไอ้ V ก็ต้องลงเท่านั้นแหละนะครับโมเมนต์ยังไม่เกี่ยวเพราะว่ามันคนละคนละเรื่องกันอันนี้คือเป็นสมการของแรงเนาะไม่ใช่สมการโมเมนต์ เพราะฉะนั้นมองเห็นง่ายๆนะ V มันต้องมีแน่นอน ถ้าไม่มีจะไม่สมดุล ทำไมไม่สมดุลอ่ะ มีเฉพาะแรงขึ้นอย่างเดียวมันก็ไม่สมดุลถูกไหมมันต้องมีแรงกดลงใช่ไหมมันจะได้เป็นไงมันจะได้หักล้างกันนะครับซิกมา fy จะได้เป็นศูนย์นะครับนี่เป็นเหตุนะทำไมว่าเออตัด section แล้ว V มันต้องโผล่มันโผล่มาเพื่อทำให้สมดุลนั่นเองนะครับส่วนโมเมนต์ล่ะครับ หน้าตัดนี้สมมุติให้เป็นหน้าตัด C นะครับโมเมนต์ตรงนี้สมมุติทิศทางทวนให้เป็นบวกผมก็สมมุติตรงนี้แหละให้เป็น เอ็ม ซี แล้วกัน ดูว่า เอ็ม ซี เนี่ยโมเมนต์ที่จุด C มีค่าไหมนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ใช้สมการโมเมนต์ซิกมาโมเมนต์รอบจุด C เท่ากับศูนย์นะถ้าผม take โมเมนต์รอบจุด C นะครับสังเกตดีๆนะครับแรงเฉือนตรงนี้มันผ่านนะจริงๆอ่ะมันผ่านมันผ่านจุด C ถ้าผ่านจุด C จะไม่ทำให้เกิดโมเมนต์ถูกไหมครับและมันไม่มีแขนของแรงงั้นพอแรงผ่านเนี่ยนะครับมันไม่ทำให้เกิดโมเมนต์ก็ไม่เกี่ยว ผมก็เซตเลย โมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตาม take โมเมนต์รอบจุดนี้นะครับ เอ็ม ซี นี่ผมสมมุติให้ทวนนะตั้งแต่แรกเลยสมมุติให้ทวนเพราะฉะนั้นฝั่งทวนก็จะมี เอ็ม ซี นะครับ ถ้าเรา take โมเมนต์รอบจุดนี้สังเกตนะครับเหมือนเป็นจุดศูนย์กลางของเข็มนาฬิกานะสองร้อยนิวตันดันขึ้น มันเหมือนกับดันให้เข็มนาฬิกาเป็นไงอ่ะ หมุนไปในทิศอะไรครับตามเข็มไหม นี่จุดศูนย์กลางเข็มนาฬิกานะสองนิวตันดันให้ตามเข็มนะครับดันขึ้นคือดันให้ตามเข็มเกิดโมเมนต์ตามเข็มแน่นอน แรงคืออะไรสองร้อยนิวตัน แขนของแรงคือเท่าไหร่ก็คือสามเมตรนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นฝั่งโมเมนต์ตามก็จะมีสองร้อยนิวตันคูณกับสามเมตรนะก็กลายเป็นสองร้อยคูณสามก็เป็นหกร้อยนะครับหน่วยก็คือนิวตันคูณเมตร นะครับเพราะเป็นโมเมนต์โมเมนต์นี่คือแรงคูณระยะทาง หน่วยมันก็ต้องเป็นแรงคูณระยะทางด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่าโมเมนต์รอบจุด C มันก็มีตัวตนนะครับ V ก็มีตัวตน โมเมนต์ก็มีตัวตนณหน้าตัดนี้ก็เพื่อที่จะรักษาสภาพให้หน้าตัดของเราอยู่ในสภาวะสมดุล คราวนี้ลองมาตัดดู section อื่นกันบ้างสิลองมาตัดแถวๆนี้ดูบ้างเนาะหลังจากที่เลยแรงสี่ร้อยนิวตันเนี่ยนะตัดแถวๆนี้ดูสิอ่ะมาดูนะครับเนี่ย เราตัด section ที่หน้าตัด D นะครับเขาบอกว่าไง at six meter from left end หกเมตรจากปลายซ้าย นี้ปลายซ้ายวัดมาหกเมตรนะครับก็ตัด section ก็คือรูปนี้ถูกไหมรูปนี้รูปข้างล่างสี่เมตรบวกสองเมตรได้หกเมตรนะครับตรงนี้นะตัดตรงนี้ ตัดปุ๊บ V ก็โผล่ขึ้นมา M ก็โผล่ขึ้นมาจำไว้เลย ลงเป็นบวกทวนเป็นบวกสมมุติไปอย่างนี้ก่อนนะครับคราวนี้เราก็มาหาค่า V ใช่ไหมมาหาค่า V มาหาค่า M ก็หาค่า V เนื่องจากเป็นแรงในแนวดิ่งก็ใช้ sigma fy เท่ากับศูนย์ลงเท่ากับขึ้น V ลงไหม ลงก็อยู่ฝั่งซ้าย สี่ร้อย ลงไหม ก็ลงก็อยู่บวกกับ V เข้าไปใช่ไหมครับ ส่วนขึ้นมีตัวเดียวก็คือ สองร้อยนะครับสองร้อย ก็มาอยู่ฝั่งขึ้นนะครับ ย้าย สี่ร้อย ไปเป็นลบ สี่ร้อย สองร้อย ลบ สี่ร้อย ก็คือเหลือเป็น V เครื่องหมายเป็นลบนะฮะ ก็คือลบ สองร้อย ซึ่งไม่ต้องตกใจเครื่องหมายลบ นั่นหมายความว่า V เราสมมุติให้เป็นลงทิศทางลงเป็นบวกก็จริง แต่เครื่องหมายออกเป็นลบ แสดงว่าแรงเฉือนทิศทางมันเป็นขึ้นนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ต่อมาครับ หาค่า เอ็ม ดี ซิมีค่าไหม ผมก็ take โมเมนต์รอบจุดนี้นะครับ ซิกมา เอ็ม ดี เท่ากับศูนย์ ทวนเท่ากับตาม take โมเมนต์รอบจุด D V มันผ่าน แรงเฉือนผ่านก็ไม่เกิดโมเมนต์นะครับ โมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตาม เอ็ม ดี สมมุติให้ทวนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น เอ็ม ดี ก็อยู่ฝั่งทวนนะเห็นไหมครับ สี่ร้อย ทวนไหมอ่า ดูนะ เรา take โมเมนต์รอบจุดนี้ สี่ร้อย กดลงมา ถ้าตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางของเข็มนาฬิกา สี่ร้อย ก็เหมือนกับจะม้วนใช่ไหมม้วนให้มันมา ให้เข็มมันมาที่ทางทวนเข็มเหมือนกันใช่ไหมทวนเข็มเหมือนกันงั้น สี่ร้อย ก็อยู่ฝั่งทวนเข็ม แต่มันเป็นแรงถูกไหมครับ จะหาค่าโมเมนต์ต้องเอาแรงคูณกับระยะทาง ระยะทางเป็นเท่าไหร่ สอง เมตร เพราะฉะนั้นทวนเข็มนะครับ มีขนาด สี่ร้อย นิวตันคูณกับ สอง เมตร เห็นไหม สี่ร้อย นิวตันคูณกับ สอง เมตร อยู่ฝั่งทวนนะครับ คราวนี้ฝั่งตามก็เหมือนครั้งที่แล้วแหละ สไลด์ที่แล้ว สองร้อย ตามเข็มใช่ไหมนี่จุดศูนย์กลางของเข็มนาฬิกา สองร้อย ดันขึ้นก็ทำให้เข็มหมุนไปทางตามเข็มทิศทางตามเข็ม เพราะฉะนั้นความยาวของแขนมันเท่าไหร่อ่ะ เรา take โมเมนต์รอบจุด D dog ความยาวของแขนก็เป็น หก เมตรนะครับ ตามเข็มแรงคือ สองร้อย นิวตัน แขนคือ หก เมตร ก็คือ สองร้อยคูณหกถูกไหมครับ ก็ย้าย สี่ร้อยคูณสอง มาลบกับด้านนี้นะครับ ก็จะได้โมเมนต์รอบจุด D เป็น สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับ สิ่งที่อยากจะให้สังเกตนะก็คือลองดูนะครับ ลองดูเฉพาะค่าแรงเฉือนก่อนนะดูเมื่อกี้ ถ้าตัดที่ สาม เมตร V เป็น สองร้อย ถ้าตัดที่ หก เมตร อีกหน้าตัดหนึ่ง V เป็นลบ สองร้อย เห็นไหม V ไม่เท่าเดิม ถ้าดูโมเมนต์บ้าง ตัดที่ สาม เมตร ที่จุด C นะครับ ที่หน้าตัด C เนี่ย โมเมนต์เป็น หกร้อย นิวตันเมตร แต่ถ้าตัดที่ หก เมตร นะครับ ที่หน้าตัด D โมเมนต์เป็น สี่ร้อย ก็ไม่เท่าอีกใช่ไหม แสดงว่าแต่ละหน้าตัดที่เราตัดเนี่ย โมเมนต์กับ shear มันไม่เท่ากัน โมเมนต์กับ shear ไม่เท่ากันนะครับ นี่จะทำยังไงดีนะครับ ก็มาดูหน้าถัดไปนะครับ วิธีการแก้ของเราซึ่งเราเคยเรียนมาแล้วในวิชากลศาสตร์ ก็คืออาจารย์ที่สอนเราก็จะให้เราวาดสองสิ่งใช่ไหม สิ่งแรกเขาเรียกว่า shear force diagram หรือ เอส เอฟ ดี ของเราเป็นแรงก็เป็นหน่วยเป็นนิวตัน ตัวที่ สอง คือ bending moment diagram นะครับ หรือแผนภาพของแรงเฉือน เออแผนภาพโมเมนต์ดัดนะข้างบนคือแผนภาพแรงเฉือน แผนภาพโมเมนต์ดัด bending moment diagram หรือ บี เอ็ม ดี หน่วยเป็นหน่วยของโมเมนต์คือนิวตันคูณเมตร เห็นไหมครับจุดหมายปลายทางเราต้องการวาดไอ้สองตัวนี้ให้ได้ ทำไมวาดสองตัวนี้ให้ได้มันดียังไงนะครับ เวลาเราจะออกไปออกแบบนะ เป้าหมายเราคือเราจะหาหน้าตัดไหนหว่าที่มีค่า shear สูงสุด เราก็จะไปออกแบบเสริมเหล็กชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งซึ่งในทางปฏิบัติถ้าเราออกแบบคานคอนกรีตเสริมเหล็ก เราจะไปหาค่า V maximum เนี่ยนะมันอยู่ตรงไหนวะไปออกแบบใส่เหล็กปลอกนะครับในคาน อีกฝั่งหนึ่งคือ bending moment diagram เราพยายามสแกนหาสิว่า moment maximum มันอยู่ที่ไหน ถ้าเรารู้จุดไหนว่าเป็น moment maximum และมีค่าเท่าไหร่นะครับ หน้าตัดตรงนั้นแหละนะครับ เราจะไปออกแบบเหล็กตามยาวในคานนั่นเองนะครับ จะใส่เหล็กขนาดไหนจำนวนเท่าไหร่เนี่ยนะครับ จะต้องใช้ค่า สอง อันนี้นะครับ shear force diagram คำนวณหาเหล็กปลอก bending moment diagram หาเหล็กตามยาวในคานนะครับงั้นการวาดภาพนี้มันเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ เมื่อกี้จำได้ไหมที่หน้าตัด C ที่ สาม เมตร ค่า V เป็น สองร้อย บวก สองร้อย ที่หน้าตัด D ค่า V เป็นลบ สองร้อย แต่ถ้าเป็นค่าโมเมนต์ที่หน้าตัด C ค่าโมเมนต์เป็น หกร้อย นิวตันเมตร ที่หน้าตัด D ตัดแล้วนะครับ ก็คือได้เป็น สี่ร้อย นิวตันเมตร คราวนี้ถ้าเราอยากจะหาโมเมนต์ max หรือ shear max เนี่ย เราคงไม่ต้องมานั่งตัดกันเยอะแยะไปหมดถูกปะไม่ต้องนั่งตัดกันแบบโหเดี๋ยวก็ตัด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 กว่าจะให้หาเจอว่าเออโมเมนต์ max อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งซึ่งเราก็จะไม่ทำแบบนั้นมันก็เยอะเกินนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงดีนะครับอ่าตามหลักก่อนนะครับ สิ่งที่เราต้องการคือจะว่าไปนะ ตรงนี้เป็นเส้นใช่ไหมเป็นเส้นตรงใช่ไหมเนี่ยเป็นเส้นตรง ถ้าเราเขียนสมการได้นะเขียนสมการเส้นตรงได้ บอกว่าสมการนี้นะครับ เป็นสมการอะไร ถ้าเรารู้สมการนะครับ โดยแปรผันตรงกับระยะบนคานได้เนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถที่จะบอกได้ โดยไม่ต้องไปนั่งไล่ตัดอยู่ทุกหน้าตัดนะครับ อันนี้แต่ก่อนจะเขียนสมการได้เราต้องรู้ก่อนว่าอ่ามันรูปร่างคร่าวๆเป็นยังไงนักศึกษาดูคานตัวนี้นะ คานตัวนี้เป็นคาน simple beam นะครับ ความยาวสม่ำเสมอ หน้าตัดสม่ำเสมอ มีแรง สี่ร้อย นิวตันมากดตรงกลางนี้ สีแล้วสังเกตเห็นไหมครับว่า shear force diagram ตอนแรกเนี่ยมันก็เป็นเส้นตรง แล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน เปลี่ยนแปลงณจุดไหน ณ จุดที่มีแรงมากระทำนะครับ bending moment diagram ก็เหมือนกัน ตอนแรกมันก็ขึ้นอยู่ดีๆนี่แหละ อยู่ๆจู่ๆก็หักเปลี่ยนทางมากระทันหัน ณ จุดที่มีแรงกระทำเหมือนกัน นั่นก็หมายความว่าไอ้จุดที่มีแรงกระทำนะครับ มันจะเป็นจุดที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะ เกิดการเปลี่ยนแปลง ซึ่งถ้าเราดูใน shear force diagram มันก็จะทำให้ shear force diagram มีกราฟอยู่ สอง ช่วงถูกไหม Bending moment diagram ก็จะมีกราฟอยู่ สอง ช่วงเช่นกันนะครับนะฉะนั้นถ้าเราต้องการเขียนสมการให้ได้นะครับ แสดงว่าตรงนี้ก็คือนับเป็น หนึ่ง สมการใช่ไหมเส้นตรงเดียวกัน นี่ก็ หนึ่ง สมการ ก็คือมีสมการ shear สอง สมการ และมีสมการโมเมนต์อีก สอง สมการถูกไหมครับนะเราต้องแบ่งให้เป็นก่อนนะครับ อันนี้ลองมาดูซิอ่าเช่นดูอย่างนี้บ้างล่ะ คานแบบนี้มี สอง แรงมากระทำนะครับ สังเกต shear force diagram ไหมครับ มีกี่ช่วงวะหนึ่งช่วง สอง ช่วง สาม ช่วง เห็นไหมครับ มีการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งที่มีแรงมากระทำ bending moment diagram ด้วยไหมหนึ่งช่วง สอง ช่วง สาม ช่วง แสดงว่าอย่างนี้ shear force diagram ต้องมี สาม สมการ bending moment diagram ก็ต้องมี สาม สมการเช่นกันนะ เพราะว่าแรงมันมาแบ่งนะมาแบ่งงั้นดูจากแรงก็ได้ครับ นับไปเลยช่วงที่ หนึ่ง ช่วงที่ สอง และช่วงที่ สาม นะ คราวนี้อีกอันหนึ่งดูตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้มี reaction นะ มี reaction ตัวนี้ก็มี reaction ดูดิครับ นับช่วงได้ไหมหนึ่งนะครับ น่าจะเป็น สอง ยาวๆนี้ไหมไม่ใช่นะครับ ตรงนี้ไม่ไม่สามารถนับเป็น สอง ได้ทั้งช่วง เพราะว่ามีอะไรมาคั่น มี reaction ใช่ไหมมาคั่นนะไม่เราก็วัดเลยครับ จากนี้ถึงนี้ หนึ่ง จากนี้ถึงนี้เมื่อมี reaction มาคั่นก็เป็น สอง แล้วก็จากนี้ถึงนี้ก็เป็นสามเช่นเดียวกันเห็นไหมครับ shear force diagram ก็จะมี สาม ช่วงเห็นไหมหนึ่ง สอง แล้วก็ สาม bending moment diagram ก็มี หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม เนาะเนี่ยครับ อันนี้แบ่งไม่ยากเลย ดู load ก็รู้แล้วนะครับ ดูคานก็รู้แล้วว่าควรจะแบ่งเป็นกี่ช่วง อย่างนี้ก็แสดงว่าเป็นไง มีสมการ shear สาม สมการ และมีสมการโมเมนต์สามสมการเช่นกันนะครับ ก่อนจะผ่านไปให้สังเกตนิดนึงนะครับ เครื่องหมายโมเมนต์เนี่ยสำคัญมาก นักศึกษาเห็นไหมครับ ตรงนี้เครื่องหมายโมเมนต์มันเป็นบวก เครื่องหมายโมเมนต์เป็นบวกหมายความว่านะคานจะแอ่นลง ดูง่ายๆเลยเนี่ยคานเนี่ยนะครับ ถ้าคานแอ่นลงเหมือนคานยิ้มมันนะ ยกตัวอย่างเหมือนคานยิ้มเนี่ย ถ้าโมเมนต์บวกคานจะยิ้ม ในทางกลับกันละครับ ดูตัวนี้ ตัวนี้มีทั้งส่วนที่เป็นบวกและเป็นลบใช่ไหม ค่าโมเมนต์นะ ค่าโมเมนต์ คานก็น่าจะแอ่นแบบนี้ใช่ไหมครับ ลักษณะการแอ่นเราพอเดาได้ใช่ไหม มันแอ่นลงมาแล้วมันก็เด้งขึ้นหา support แล้วก็ลง นักศึกษาดูไหมครับ ช่วงนี้เป็นไง โมเมนต์เป็นบวก คานก็ยิ้มนะ คานก็ยิ้ม แต่ถ้าโมเมนต์ลบเป็นไงครับ คานหน้าบึ้ง เห็นไหมเนี่ย ถ้าโมเมนต์ลบนะ คานหน้าบึ้ง อันนี้เป็นข้อสังเกตนะครับ เป็นข้อสังเกต เอาละครับ คราวนี้ลองดูตัวอย่างนะ ลองดูตัวอย่างเมื่อกี้นะ เมื่อกี้ที่เราจำได้ไหมครับ ที่มันมี สี่ร้อย เมตรตรงกลางคาน แล้วก็มี สองร้อย นิวตันกับ สองร้อย นิวตันนะ เมื่อกี้ที่เราตัด สอง ครั้งอ่ะ จำได้ไหม เราตัด สอง ครั้งที่ สาม เมตรกับ หก เมตรเนี่ยนะครับ คราวนี้เราลองมาเขียนสมการดูซินะ ให้จริงจังไปเลยนะครับ การเขียนสมการเนี่ย ค่า shear กับค่าโมเมนต์นะครับ จะ vary ตามระยะ x นะครับ x เนี่ยนะขั้นนี้นะณเริ่มต้นเนี่ยให้เริ่มง่ายๆก่อน ให้นับจากปลายซ้ายสุดของคานก่อนเนี่ยนึกถึงหลักกิโลเมตรอะนะปลายซ้ายสุดของของของคานนะให้เป็นหลักกิโลเมตรที่ศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นค่า x ตรงนี้จะมีค่าเท่ากับศูนย์ระยะ x นะมีค่าเท่ากับศูนย์วิ่งไปทางซ้าย ถึงจุดนี้ก็คือหลักกิโลเมตรที่สี่ใช่ไหมก็คือสี่เมตรนั่นเอง แล้วก็วิ่งไปอีกจนสุด ตรงนี้ก็คือระยะแปดเมตรถูกไหมครับ เหมือนหลักกิโลเมตรที่แปด เพราะฉะนั้น x เนี่ย จะแบ่งเป็นสองช่วงถูกไหมแบ่งเป็นสองช่วง ก็คือจากศูนย์ถึงสี่เมตร แล้วก็จากสี่เมตรไปเป็นแปดเมตรนะครับ เห็นไหมครับ ผมแบ่งเป็นสองกล่อง กล่องข้างบนคือระยะ x ระหว่างศูนย์ถึงสี่เมตร กล่องข้างล่างคือสี่เมตรถึงแปดเมตรนะครับ ระยะ x เราก็ดูทีละช่วงนะครับเอาดูช่วงแรกก่อน ระยะศูนย์ถึงสี่เมตรนะครับ เราตัด section เลยครับ เนี่ยสีแดงๆเนี่ยตัด section ปุ๊บเลย ตัด section ที่ระยะ x ใดๆ เห็นไหมครับ x ใดๆ โดย x อยู่ระหว่างศูนย์ถึงสี่เมตร สังเกตนะครับ ตัดตรงนี้แรงสี่ร้อยยังไม่เข้ามานะ เราดูแค่ฝั่งซ้ายฝั่งเดียว ดูแค่นี้สั้นๆเองนะ ก็คือตัวนี้ถูกไหมครับ ตัดที่ระยะ x ใดๆ x เป็นเท่าไหร่ไม่รู้นะ ให้ติดตัวแปรไว้นะครับ x อยู่ระหว่างศูนย์ถึงสี่เมตร เราสมมุติเลยใช่ไหมจำได้ไหม v ลงเป็นบวก โมเมนต์ทวนเป็นบวกเนี่ย ลงเป็นบวกทวนเป็นบวกใส่เลยทันทีอัตโนมัตินะครับ คราวนี้เราเริ่มคำนวณละนะครับซิกมา fy เท่ากับศูนย์ แรงลงเท่ากับแรงขึ้นนะครับ แรงลงกับ v ใช่ไหม v ลงอยู่ละ บังคับให้ลงเป็นบวกก็ v ลง แรงขึ้นมีอะไร สองร้อยถูกไหมครับ ก็ได้ละ v เท่ากับสองร้อย หมายความว่าทั้งช่วงนี้นะครับ x จะเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ยังไงก็ตามเนี่ย v เป็นค่าคงที่ก็คือ สองร้อย นิวตันนะครับ ต่อมาหาโมเมนต์ ซิกมาโมเมนต์เท่ากับศูนย์ ซิกมาโมเมนต์เท่ากับศูนย์เนี่ยเราเอาจุดเนี้ยเป็นจุด take moment เสมอนะทำไมเอาจุดนี้เป็นจุด take moment เพราะว่าอะไร เพราะ v มันผ่าน เพราะ v มันผ่าน v จะได้ไม่ต้องนำมาคิดไง ก็หายไปตัวหนึ่งนะครับ take จุดนี้จะง่ายนะครับ ถ้า take moment รอบจุดนี้ก็ใช้สมการซิกมาโมเมนต์เท่ากับศูนย์ทวนเท่ากับตาม ทวนมีอะไร โมเมนต์ไง สมมุติให้ทวนอยู่แล้วใช่ไหมก็ใส่เลย m ถ้าเอาจุดนี้เป็นจุดหมุน คุณเห็นสองร้อยนิวตันไหม มันจะหมุนให้ให้คานเป็นไง มีทิศทางตามเข็มถูกไหม ดันขึ้นก็คือหมุนให้ตามเข็ม แรงเท่าไหร่ สองร้อย ระยะเท่าไหร่ ก็คือ x เห็นไหมครับ ตามเข็มนะ แรงสองร้อย แขน x ก็เป็นอะไร สองร้อย ใช่ไหม ตามเข็มนะ สองร้อยคูณ x เห็นไหมครับ ได้สมการโมเมนต์มาแล้ว นั่นหมายความว่ายังไง สมมุติผมอยากรู้ว่าที่ x เท่ากับสองเมตรเนาะ เท่ากับสองเมตรเนี่ย แถวๆเนี้ยนะครับ โมเมนต์มีค่าเท่าไหร่ เราก็เอาแค่อะไรไปแทน เอาค่าสองเมตรนะครับ เอาค่าสองไปแทน ก็เป็นสี่ร้อยนิวตันเมตร ถ้าอยากจะรู้สามเมตร ก็เอาสามไปแทน ก็เป็นหกร้อยนิวตันเมตร เพราะฉะนั้นมีสมการเดียวเนี่ย อยากรู้หน้าตัดไหนได้หมดเลยในช่วงนี้ นะครับ คราวนี้ลองมาดูอีกช่วงหนึ่งสิ ตัดตรงนี้ สี่เมตรถึงแปดเมตร ถูกไหมครับ เนี่ยนี่คือจากสี่เมตรถึงแปดเมตร ก็ตัดตรงนี้ แต่ตัดตรงนี้จะสังเกตเห็นได้ว่าแรงสี่ร้อยเข้ามาแล้วใช่ไหม เราดูฝั่งซ้ายมือนะครับ สี่ร้อยเนี่ยเข้ามาแล้ว เนี่ยเนี่ยรูปเนี่ย สี่ร้อยเข้ามา คราวนี้ดูระยะดีๆนะ จากศูนย์เนี่ยนะครับไปถึง x ใดๆ โดย x อยู่ระหว่าง สี่ถึงแปด ระยะนี้รู้เลยใช่ไหมว่าเป็นสี่ นะจากนี้ถึงเนี่ยรู้แน่ๆเลย จากนี้ตอนถึง สี่ร้อย นิวตันเข้ามารู้ว่าเป็น สี่ ตรงนี้สำคัญนะครับ ถ้าตรงนี้ x ตรงนี้ สี่ ตรงนี้ก็เป็นอะไร x ลบสี่ถูกไหมเพราะ x มันใหญ่กว่า สี่ แน่ๆละดูขนาดนี้ x มันยาวกว่า สี่ ถูกไหมครับ ถ้าตรงนี้ x ตรงนี้ สี่ ที่เหลือตรงนี้ก็คือกลายเป็น x ลบสี่หรือทั้งนี้เป็น หก ถ้าตรงนี้เป็น หก ตรงนี้เป็น x ตรงนี้ก็จะเป็น x ลบหกอย่างเงี้ยนะครับ ง่ายๆ ระยะนี้สำคัญนะครับ ระยะนี้สำคัญ เสร็จแล้วเราก็สมมติ v กับ m มาใช่ไหมสมมติ v กับ m มาเลย สมมติลงเป็นบวก ทวนเป็นบวก เข้าสูตรเหมือนที่เราเคยทำฮะ ซิกมา y เท่ากับศูนย์ลงเท่ากับขึ้น มีอะไรลงบ้าง มี v ลง มี สี่ร้อย ลง ก็คือเป็น v บวก สี่ร้อย ขึ้นมีอะไร สองร้อย ตัวเดียว ก็มีแค่ สองร้อย ตัวนี้ ย้าย สี่ร้อย ไปเป็นลบ สี่ร้อย สองร้อย ลบ สี่ร้อย ก็ติดลบ สองร้อย นะครับ ก็จะได้มาว่าทั้งช่วงนี้นะครับ สี่ถึงแปด เมตรอะ v มีค่าคงที่คือติดลบ สองร้อย นิวตัน ตัวนี้เลขคงคงที่เลยนะ ต่อมา ซิกมาโมเมนต์เท่ากับศูนย์ทวนเท่ากับตาม take โมเมนต์รอบจุดนี้ v ไม่เกี่ยวเพราะมันผ่าน โมเมนต์ m ก็ทวนใช่ไหมเนี่ยทวนอยู่ฝั่งทวน แล้ว สี่ร้อย นี้ล่ะ นี่คือจุดหมุน สี่ร้อย กดลงมาก็ทำให้ทวนเข็มด้วยไหม ทวนเข็มด้วยนะครับ ทวนเข็มด้วย แรงคือ สี่ร้อย แขนคือ x ลบสี่ ทวนนะ แรงคือ สี่ร้อย แขนคือ x ลบสี่ ส่วน สองร้อย นิวตันก็ตามเข็มเหมือนเดิมนะ ตามเข็มเหมือนเดิม แรงคือ สองร้อย แขนคือใหญ่ๆนี่เลย x เพราะจุดหมุนอยู่ตรงนี้ ถูกไหมครับ งั้น สองร้อย คูณ x ตามเข็ม ทำให้อยู่ฝั่งตามเข็ม อยู่ฝั่งขวา เราก็แค่เอา สี่ร้อย คูณ x ลบสี่เนี่ยย้ายมาฝั่งขวามือ จากบวกก็กลายเป็นลบ ทิ้งไว้แค่นี้ไม่ต้องกระจายนะฮะ ไม่ต้องกระจาย เพราะว่าจะแทนค่าง่ายกว่า ยิ่งกระจายมากเดี๋ยวมันผิดนะครับ ทิ้งไว้แค่นี้ เห็นไหมครับ เราก็ได้สมการโมเมนต์อีกแล้ว อยากจะรู้ x เป็นเท่าไหร่ได้หมดเลย เช่น อยากจะรู้ว่าที่ x เท่ากับหกเมตรนะ เพราะหกเมตรอยู่ระหว่างสี่กับแปดใช่ไหม ก็เอาหกไปแทน เอาหกไปแทน ก็จะทราบค่าโมเมนต์ทันที เห็นไหมครับ เราได้สมการ shear และได้สมการโมเมนต์ทุกช่วงเลย มันมีสองช่วง เราก็จะมาวาดสิ่งที่เรียกว่า shear force diagram แล้วก็ bending moment diagram ผมสรุปมาให้ดูหน้านี้เห็นไหมครับ ในช่วงศูนย์ถึงสี่เมตร ก็คือในช่วงที่หนึ่งเห็นไหมครับ มีสมการ shear กับสมการโมเมนต์นะครับ สมการ shear เป็น สองร้อยหมายความว่าไง สองร้อย นิวตัน ก็คือทั้งช่วงนี้อยู่ถ้า x อยู่ระหว่างศูนย์ถึงสี่เมตร v มีค่าคงที่ก็คือ สองร้อย เห็นไหมครับ สองร้อย นิ่งเลย สองร้อย เพราะฉะนั้นจะต้นช่วงที่ x เป็นศูนย์หรือปลายช่วงที่ x เป็นสี่ v ก็ยังเป็น สองร้อย อยู่สม่ำเสมอนะ ตรงนี้เป็น สองร้อย นะครับ ให้ดู แล้วถ้าช่วง สี่ถึงแปด เมตรล่ะ ก็คือช่วงที่สองถูกไหมครับ v เป็นลบสองร้อย ก็แสดงว่าสม่ำเสมอคือลบสองร้อยทั้งช่วง ไม่ว่าจะต้นช่วงหรือปลายช่วงก็เป็นลบสองร้อยสม่ำเสมอนะครับ เสร็จไปแล้ว v แล้วถ้าโมเมนต์ล่ะครับ สมการโมเมนต์เราก็ได้มาสองสมการใช่ไหมเอาสมการช่วงแรกก่อน x อยู่ระหว่างศูนย์ถึงสี่ m เป็นสองร้อยคูณ x เอาละ ต้นช่วงคือ x เป็นศูนย์นะ ปลายช่วงคือ x เป็นสี่ สองร้อยคูณ x x นี่คือ x ยกกำลังหนึ่ง อย่างนี้คือเป็นสมการเส้นตรง สมการเส้นตรงรู้ค่าที่ต้นทางรู้ค่าที่ปลายทางก็ลากเส้นเชื่อมได้ถูกไหมครับ ต้นทางหรือต้นช่วง x มีค่าเท่าไหร่ x มีค่าเป็นศูนย์ เอาศูนย์แทนเข้าไป สองร้อยคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ ปลายช่วงอ่ะ x เป็นสี่เมตร ก็เอาสี่ไปแทน สองร้อยคูณสี่ก็ได้แปดร้อย เห็นไหมครับ หัวศูนย์ท้ายแปดร้อยเป็นเส้นตรงเพราะ x ยกกำลังหนึ่ง ดูนะ หัวศูนย์ท้ายแปดร้อยใช่ไหม เป็นเส้นตรงก็ลากเลย ส่วนช่วงที่สองนี่ก็เป็นสมการใช่ไหมที่เราไม่กระจายเราทิ้งไว้ ต้นช่วงคือสี่ ปลายช่วงคือแปด เนี่ยต้นช่วงคือสี่เมตร ปลายช่วงคือแปดเมตร หาเป็นเส้นตรงด้วยไหมเพราะนี้ x กำลังหนึ่ง อันนี้ก็ x กำลังหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น x เป็นกำลังหนึ่งก็เป็นเส้นตรงนะครับ ต้นช่วงสี่เมตร ก็เอาสี่เมตรไปแทนนะ เอาสี่ไปแทน เอาสี่ไปแทน แทนค่าได้โมเมนต์เท่ากับแปดร้อยนิวตันเมตร ที่ปลายช่วงเอาแปดไปแทนค่า เอาแปดไปแทนตรงนี้ เอาแปดไปแทนตรงนี้ คำนวณมาได้ศูนย์ เป็นเส้นตรงเพราะ x กำลังหนึ่ง หัวแปดร้อยท้ายศูนย์ หัวแปดร้อยท้ายศูนย์นะ หัวแปดร้อยท้ายศูนย์เป็นไงครับ ลากไปไหมปุ๊บปุ๊บ เสร็จเลย เห็นไหมครับ นี่ก็ได้ shear force diagram กับ bending moment diagram อ่า เมื่อกี้ อ่า ถ้าเกิดโจทย์เขาจะถามต่อนิดนึง จงหาค่า v สูงสุดกับ m สูงสุด หรือ v max กับ m max ค่า v มี มีสองร้อยกับลบสองร้อยนะครับ ค่า v นี้ไม่ซีเรียสเรื่องเครื่องหมายนะ อ่า ก็คือเอาค่ามากที่สุดมาตอบ ก็คือตอบว่า v max เท่ากับสองร้อยนิวตันนะครับ ส่วนค่า moment max นะครับ ก็เป็นบวกใช่ไหมอันนี้ชัดเจน เป็นปลายยอดชัดเจนก็บวกแปดร้อยนิวตันเมตรนะครับ สังเกตดีๆ ค่าโมเมนต์เป็นบวกหมายความว่าคานยิ้มไหมอ่า อย่างเงี้ย คานยิ้มแน่นอนนะ แรงกดมาอย่างนี้คานมันยิ้มแน่นอน มันแอนลง มันยิ้มนะ คราวนี้ลองลองตอบโจทย์ดูซิจำได้ไหมตอนแรกเราเราหาค่า x ที่ระยะสามเมตรครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ หาค่า shear กับโมเมนต์ที่ระยะสามเมตรครั้งหนึ่ง ซึ่งเราได้ v เป็นเท่าไหร่สองร้อยใช่ไหมที่หกเมตรครั้งหนึ่งก็ v ก็เป็นลบสองร้อย v ไม่อ่า v ไม่มีปัญหา ดูค่าโมเมนต์สิจำได้ไหมเรากลับไปดูจำได้ไหมที่สามเมตรจากปลายซ้ายใช่ไหมตรงนี้นะครับ m เป็นเท่าไหร่หกร้อยแต่ถ้าที่หกเมตรล่ะ ตัดที่หน้าตัด D m เป็นเท่าไหร่สี่ร้อยลองดูนะ ลองดูลอง